สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการธรรมะบริหารชีวิตและบริหารจิตให้ใจเป็นสุขค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดในเรื่องของวันเทโวค่ะ ซึ่งในตอนที่หนึ่งนะคะ วันเทโวโรหณะ พระพุทธเจ้าเปิดทั้งสามโลก เรื่องราวนี้เป็นเช่นไร เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามพระอาจารย์ให้เล่าความจริงให้เราฟังกันค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ วันนี้ค่ะเราจะมีคำถามซึ่งเป็นคำถามที่เกี่ยวกับวันเทโวโรหณะค่ะ และคำถามตอนที่หนึ่งนะเจ้าค่ะพระอาจารย์ คือวันเทโวโรหณะ พระพุทธเจ้าทรงเปิดทั้งสามโลก เรื่องราวนี้เป็นเช่นไร ขอความกรุณาพระอาจารย์ช่วยอธิบายด้วยเจ้าค่ะ
วันเทโวโรหณะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาจากเทวโลก พุทธเจ้าเสด็จประทับจำพรรษาคือพรรษาที่เจ็ดณเทวโลกชั้นดาวดึงส์เมื่อครบการอยู่จำคือสามเดือนจึงถึงวันที่เสด็จกลับวันที่เสด็จกลับนั้นจึงเรียกว่าเทโวโรหณะเสด็จกลับมาที่เมืองสังกัสสะเมื่อเสด็จถึงที่บันไดขั้นสุดท้ายพระองค์ทรงอธิษฐานให้โลกทั้งสามคือสวรรค์มนุษย์และอบายทั้งสามโลกได้เห็นกันในบางที่กล่าวไว้ว่าพระพุทธเจ้าทรงอธิษฐานให้มนุษย์มองเห็นสัตว์นรกเมื่อพระพุทธเจ้าทรงเห็นว่ามนุษย์มีความสลดใจเพราะได้เห็นสัตว์นรกพระองค์ก็อธิษฐานให้มนุษย์มองเห็นผู้ที่อยู่ในเทวโลกก็คือเทวดาลักษณะอย่างนี้ก็เรียกว่าทรงเปิดโลกแต่ในบางที่ก็กล่าวว่าพระองค์อธิษฐานให้ทั้งสามโลกนั้นเห็นกันทั้งหมดคือมนุษย์ก็เห็นเทวโลกพวกเทวโลกก็เห็นมนุษย์แล้วก็พร้อมทั้งเห็นสัตว์นรกและสัตว์นรกก็เห็นมนุษย์และเห็นผู้ที่อยู่ในเทวโลกด้วยก็มีที่มาที่ต่างกันนิดหนึ่งแต่นั่นก็ไม่เป็นไรเรายังไงก็ต้องถอดความอยู่ดีว่าทำไมจึงเห็นกันคือวันนั้นเป็นวันที่พระองค์เสด็จกลับจากเทวโลกทั้งหมดที่นับถือเคารพสักการะในพุทธเจ้าก็พากันไปเข้าเฝ้าหมดแล้วทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่ในชั้นภูมิสูงหรือต่ำอย่างไรก็ตามคงจะไม่ได้ถือเขาถือเราแหละวันนั้นก็มีใจอันเดียวกันคือเข้าเฝ้าพุทธเจ้าก็ทำให้เห็นกันไม่แบ่งชั้นกันจนถึงขนาดว่ามาร่วมงานกันไม่ได้นั้นวันเทโวโรหณะจึงเรียกว่าวันที่พระพุทธเจ้าทรงเปิดโลกคือทั้งสามโลกได้เห็นกันหมดประมาณนี้
ทีนี้ฟ้าก็มีข้อสงสัยที่ว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นมนุษย์แล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์ แล้วเราจะเห็นชั้นของนรกหรือว่าข้างบนสวรรค์ได้เช่นไรด้วยตาเนื้อของเราเจ้าค่ะ
ตาเนื้อของมนุษย์เนี่ยจะเห็นสัตว์ที่อยู่ในชั้นภูมิที่ละเอียดละเอียดมากๆอย่าง เทวดาชั้นสูงๆเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันได้หรือว่าเราจะเห็นสัตว์นรกมาเป็นแบบตัวเป็นๆเลยอย่างเงี้ยแล้วเขาจะมาจากขุมนรกเนี่ยอย่างไรจะปีนนรกขึ้นมาได้อย่างไรนะเรื่องราวที่เราได้ยินได้ฟังมาก็คือได้เห็นกันจริงๆด้วยการอธิษฐานจิตของพุทธเจ้าอย่างนี้ก็เห็นกันตรงๆนะซึ่งเราก็มาอยู่ในเหตุการณ์ก็เป็นเพียงแต่เป็นตำนานว่ามา
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าถอดความเอาความจริงๆเนี่ยการเห็นกันเนี่ยคือเรารู้จักกันรู้จักว่าใครเป็นอะไรมีจริตนิสัยอย่างไรดีชั่วอย่างไรเรารู้จักกันซึ่งโดยปกติเนี่ยเราไม่รู้จักกันเห็นหน้าไม่รู้ใจถึงเราเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเราไม่รู้เราว่าใครคิดร้ายขนาดไหนหรือว่าเขามีจิตดีงดงามขนาดไหนเราไม่รู้แต่วันนั้นเป็นวันพิเศษที่ทุกคนได้รู้จักกันได้รู้จักจริตนิสัยของกันว่าใครที่มีจิตร้ายหรือว่าใครที่มีจิตงดงามนี่ก็เป็นการถอดความอีกนัยยะหนึ่งวันสำคัญที่เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากเทวโลกนั้นเนี่ยรวมเป็นว่าผู้คนทั้งหลายอยู่ในชั้นภูมิใดก็ตามได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทั้งหมดการที่มาเข้าเฝ้าทั้งหมดนั้นซึ่งก็มีทั้งคนที่มีความคิดที่ดีงามเป็นกัลยาณชนหรือเป็นปุถุชนหรือว่าเป็นคนที่มีจิตใจที่หยาบกระด้างก็มาหมดการที่มารวมตัวกันหมดท่านก็เลยใช้คำว่าพระเจ้าทรงเปิดโลกอย่างนี้
เจ้าค่ะ
ตามความหมาย
ก็คือในบุคคลต่างๆก็อาจจะมีเป็นคนที่ทั้งคิดดีทำดีและบุคคลที่ไม่ได้คิดดีทำดีผู้ที่คิดดีทำดีก็เปรียบเหมือนเทวดาที่อยู่บนสวรรค์หรือผู้ที่คิดชั่วทำชั่วก็เปรียบเหมือนสัตว์นรกที่อยู่ในอบายภูมิใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
ประมาณนี้
เจ้าค่ะเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงตอนที่สองเจ้าค่ะพระอาจารย์ทำไมพระพุทธเจ้าทรงเลือกสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทศนาช่วงจำพรรษาเจ้าค่ะ